ขวานวะ <laughs> ไอ้เหี้ยโง่ โอ้ยคือเอ้ยเอ้ยเบื่อด่านนี้วะลิลิคิดลิคิอ่าไม่ไกลไกลอยู่ดีวะสู้ไม่ได้ออกไปหาเลยอะไรดำเหยียดเหรอ <laughs> เหยียดทำไม เกี่ยว เอ้าทับเหี้ย หวัดดีเพื่อน เฮ้ยโอ้เกือบล่วงหวัดดี เฮ้ยฝั่งนี้จะตีกันละตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าตีกัน อ๋อ <laughs> มีโล่ โล่โล่อ๋อตีหลังอ่าเรียบร้อยเฮ้ยนี่ก็มีโล่เหมือนกัน ยิงมัน โอ้อะไรวะไม่เห็นเก่งเลยแล้วมันมีโล่อะ นี่ไง เฮ้ยทำไมยืนนิ่งงั้นนะเฮ้ยมันจะสูงมันจะสูงมันจะเล่นสูงแต่เราไปไหนวะมันมาแล้ว แม่งไม่มีบล็อกให้เลยว่ะไปเลยมาโหรากา ฝากด้วย เฮ้ยมันยิงกูอ้า